สินค้าตัวใหม่นะครับจากทางร้านเป็นอีกแผนกหนึ่งเป็นแผนกของแต่งบ้านมันจะมีหลายสีอยู่นะเดี๋ยวจะเปลี่ยนสีก็แตะปุ๊บอันนี้เหมือนกันส่วนตัวผมชอบสว่างสุดนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้แสบตาอะไรมากคือง่ายๆถ้ามันกระเทือนเมื่อไหร่อ่ะเนี่ย สวัสดีครับวันนี้มารีวิวสินค้าตัวใหม่นะครับจากทางร้าน เป็นอีกแผนกหนึ่งเป็นแผนกของแต่งบ้านเดี๋ยวผมหยิบสดๆจากข้างหลังนี่เลยนี่โอเคครับเริ่มจากอันนี้ก่อนเลยอันนี้แถวบ้านผมเรียกไฟเห็ดนะครับมันจะมีหลายสีอยู่นะแต่ว่าผมเอามาให้ดูสีเดียวก่อนเพราะเดี๋ยวมันจะเยอะโอเคฟังก์ชันก็ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวให้ดูภายนอกก่อนดีกว่า ภายนอกเป็นอย่างนี้นี่นะน่าจะเห็นตรงนี้ตรงนี้ครับตรงนี้มันเหมือนเป็นสวิตช์ปิดเปิดมันนะครับอันนี้ส่วนอันนี้ก็เอาไว้ชาร์จไฟเป็นสาย Type C วิธีใช้ก็โคตรง่ายเนี่ยครับแค่แตะใช่ไหมแตะปุ๊บมันก็จะเปิดไฟพอแตะทีนึงมันก็จะเปลี่ยนสีปั๊บอันนี้เป็นสีขาวแล้วแตะทีนึงอันนี้จะเป็นออกสีนวลๆนะมันจะกึ่งขาวกึ่งส้มนะเนี่ยแตะทีก็ปิดก็คือง่ายๆมันมีไฟสามสีนะแล้วก็ฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งมันจะเป็นแบบนี้ครับเรากดแตะใช่ป่ะแตะค้างเนี่ย ไฟอ่ะมันจะสว่างขึ้นนะ แต่ถ้าเราแตะค้างอีกทีนึง เนี่ยเห็นปะไฟมันจะหรี่ลงเห็นปะอยากได้สว่างขึ้นก็แตะค้างไว้ แล้วก็ปล่อย แค่นี้ เดี๋ยวจะเปลี่ยนสีก็แตะปุ๊บ เปลี่ยนสีอ่ะเดี๋ยวจะหรี่ไฟดูอีกที อันนี้ปั๊บหรี่ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะในกล้องอ่ะ ง่ายๆแค่นี้เองครับฟังก์ชันถ้าเผื่อแบตหมดก็ชาร์จเสียบไปเลยวัสดุนะมันเป็นโลหะเนี่ยไอ้ตรงท่อนเนี้ยโลหะอันเนี้ยท่อนเนี้ยพลาสติกส่วนไอ้ล่างสุดเนี่ยเป็นยางอ่ะนุ่มๆเอาไว้กันกระแทกอะไรเงี้ยรุ่นแรกผ่านไปก่อนนะรุ่นต่อไปอันนี้เหมือนกันฟังก์ชันเดียวกันหมดเลยแต่ต่างกันที่รูปร่างหน้าตานะครับ Type C เหมือนกันสวิตช์ก็รูปแบบเดียวกันนะครับใช้ระบบแตะตรงนี้มันจะเป็นพลาสติกนะมันเหมือนเป็นที่ให้แสงมันแข็งเกินไปนะอันนี้ก็เหมือนกันนี่ วัสดุนะครับด้านบนโลหะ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 อันนี้สีสีเหลือง
ชวนพระ
ภาษาอังกฤษ
Yellow ฟังก์ชันเหมือนกันแตะปั๊บอันนี้สีขาวนะแตะทีสีส้ม แตะทีก็สีนวลๆหน่อยฟังก์ชันเดียวกันแตะค้างใช่ไหมอันเนี้ยคือสว่างสุดเลย สมมุติอยากได้กลางๆหน่อย นี่ ประมาณนี้นะฮะแต่ผมแต่ผมส่วนตัวผมชอบสว่างสุดนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้แสบตาอะไรมาก เนี่ยสว่างสุดละ โอเค นี่แล้วมีอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอันนี้นะฮะแบบน่ารักอันแค่นี้เองเนี่ยฝ่ามือเนี่ย สไตล์เกาหลีเกาหลีหน่อยนะอันเนี้ยไอตัวจิ๋วเนี่ยเนี่ยให้ดูอันนี้ก่อนฟังก์ชันด้านล่างก่อนอันเนี้ยมันสวิตช์เปิดปิดนะปิด แล้วก็เปิดครับแต่ฟังก์ชันอันเนี้ยคอยดูนะ เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะติดใช่แต่จริงๆแล้วอ่ะเขาแตะกันแค่อย่างเงี้ย คือง่ายๆถ้ามันกระเทือนเมื่อไหร่อ่ะเนี่ย เนี่ย ขิง เนี่ย แค่นี้เองครับ พอเราปิดปุ๊บเนี่ย เราทำอะไรมันไม่ได้ละ มันก็จะหลับอย่างเดียว นี่ครับ ให้ดูภายนอกก่อน อันนี้รูชาร์จนะครับ มันเป็นแบบกลมๆนะ จะมี tag นะฮะ ตรงนี้ มี tag เล็กๆ น่ารัก นี่ เขียน Happy Forever ข้างหนึ่ง Happy Forever ข้างหนึ่ง แล้วก็ Lucky Forever ข้างหนึ่งนะฮะ โอเค มันไม่ได้เน้นให้ความสว่าง มันเหมือนเอาไว้แบบเป็นพ็อปมากกว่านะ เอาไว้วางแบบหัวนอนหรือไม่ก็โต๊ะทำงานอะไรอย่างเงี้ย
Okay.
เหมือนสร้าง feel อะแล้วก็สินค้าพวกหมวดของแต่งบ้านนะครับ ตอนนี้ผมสร้าง Instagram ไว้แล้วนะ ชื่อ ยี่สิบเอ็ด ราชัน Living นะครับ โอเค เป็นแผนก Living ของผมนะ อันนี้ทำแบบ passion ล้วนๆ เหมือนกัน และที่สำคัญเลยฮะ ฝากกด follow ไอ จี ให้ผมด้วยนะครับ ไอ จี ของ ยี่สิบเอ็ด ราชัน แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ราชัน Living ด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ ฝากกด Subscribe YouTube นะครับ ให้กับพวกเราด้วยนะครับ พวกเราจะได้แบบมีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดมีอะไรให้กดก็กดไปเลยนะฮะ วันนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ